มากกว่าฟังผมพูดนะครับมาเพลงนี้ครับ หลายๆคนน่าจะชอบนะครับโดยเฉพาะคนที่ ฟังเพลงมานานมากนะครับหลายๆปีที่ผ่านมานะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่อมตะมากเพลงหนึ่ง นานาเคยฟังไหม น้องๆข้างหลังช่วยกันร้องได้นะ เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความรุนแรงมันไม่แค่มันไม่หวังมันเหมือนคนชินชา ไม่นานไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เขาเมื่อคนในลิ้นชักที่ปิดตาเพราะรักเราให้อภัยใจเบาๆมาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจ ดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญใครเคยฟังช่วยกันร้องหน่อยเก่งมาจาก ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอบหามันนานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักช่วยร้องหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะ โอ้สุดยอด ต้องร้องเสียงสูงใช่ไหม
ขอเสียงคนรักรุจหน่อยนะ
ผมไม่เคยร้องเพลงแบบมีหลายๆคนแบบนี้มาก่อนนะครับแต่ว่าก็ถือว่าสนุกดีเปลี่ยนบรรยากาศ
ขอบคุณค่ะ รักที่สุดในโลก
ขอบคุณมากครับ อ่ะนะครับผมเชื่อว่าทุกคนร้องเพลงนี้เป็นใครร้องเพลงนี้ดังๆขอให้ปีหน้าร่ำรวย one two three เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอบหามันนานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลงบอกไปเลยตามตรงนี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ จากสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
แฟนคลับตามมาจากเมืองจีนด้วยใช่ไหมคะ เชียงเชียงไฮ้ อ๋อ
พี่ครับ แหมผมนึกว่าพี่จะช่วยผมร้องนะครับแหม
เกือบไปแล้วมัวแต่คุย มาจากโอ้ไชน่า
นั่นน่ะสิ
เอฟ ซี น้อง
ครับ
รุจจ๋าแฟนคลับมีถึงเมืองจีนเลยเหรอ
ครับผม ไม่เป็นไรเพราะว่าผมว่าไม่ว่าจะเป็นเมืองจีนหรือเมืองไทยก็คือแฟนคลับของเราเหมือนกัน
น่ารักที่สุดเลยขอบคุณมากๆเชียร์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 
นะครับ พี่ก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันในตอนนี้นะฮะ ที่หลงผิดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าถือป้ายไฟของผมแล้วนะครับผมนะ
แน่นอน
เฮ้ยเวลายังเหลือนะครับอีกสักเพลงไหม
ดีค่ะ
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีก